ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 406 ผู้เล่นหญิงเพียงคนเดียว วันก่อนการแข่งขันทั้ง 20 ทีมมารวมตัวกันเจ้าหน้าที่ของทัวร์นาเมนต์เซอร์ INVASION ก็ได้อธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับการดำเนินงานทัวร์นาเมนต์ และบอกกับทีมต่างๆถึงสิ่งที่พวกเขาต้องระวังสำหรับทัวร์นาเมนต์ออฟไลน์ จะมีผู้ชมมายังงานในวันแข่งขัน ในแง่ของการขายตัวในปัจจุบันดูเหมือนว่าสถานที่จัดงานจะเต็มไปด้วยผู้ชม เมื่อทุกทีมมารวมกัน ก็เห็นได้ชัดว่ามีผู้เล่นหญิงเพียงคนเดียวในหมู่พวกเขา และนั่นก็คือเจียนหลิง อย่างไรก็ตามเจียนอีหลิงไม่ใช่ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดมีเด็กผู้ชาย2-3คนที่อายุน้อยกว่าเธอด้วย อย่างไรก็ตามเธอก็ยังคงดูเหมือนน้องเล็ก เธอเตี้ยกว่าเด็กชายอายุ 14 ปี ในระหว่างการนำเสนออย่างเป็นทางการทีมในประเทศทั้ง3ทีม จอมหังการไล่เมมาคว้าชัยชนะและพึ่งพาผู้อื่นได้นั่งอยู่ด้วยกัน ความแตกต่างของสไตล์ระหว่าง3ทีมนี้ค่อนข้างมาก ตั้งแต่แรกมีคนลงทุนในทีมไล่เมคาคว้าชัยชนะ ซึ่งหมายความว่าทีมนี้มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าทีมอื่นๆในสถานที่จัดงานนี้ ผู้เล่นในทีมนั้นเป็นผู้เล่นชั้นนำในภูมิภาคของตนผู้เล่นบางคนถึงกับเป็นสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงทำให้ทีมของพวกเขาดูเป็นมืออาชีพและมีความมั่นใจเหลือเกิน ในทางกลับกันสมาชิกทั้ง4ของทีมพึ่งพาผู้อื่นได้ถูกสร้างขึ้นด้วยตัวของพวกเขาเองทีมของพวกเขามีลักษณะเดียวกันกับทีมของเจียนหลิงพวกเขาดูค่อนข้างเป็นมืออาชีพน้อยกว่า ส่วนทีมจอมหังการนั้นแต่งตัวค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นๆ คนอื่นๆต่างก็สวมชุดลำลองอย่างไรก็ตามผู้ชายทุกคนในจอมหังการสวมสูทในทางกลับกันเจียนหลิงสวมกระโปรงพลีด นี่คือเหตุผลที่ทุกคนปฏิเสธที่จะสวมชุดทีมตั้งแต่แรก ทำไมหยูชีจึงเตรียมกระโปรงให้เจียนหลิง แม้ว่าหยูชีจะให้กางเกงเลกกิ้งสีผิวแก่เขียนหลิงแต่ในภายหลังทุกคนที่ยังลังเลอยู่บ้างที่จะยอมรับเครื่องแบบของเขา เจียนหลิงมักสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวและกางเกงขายาว ดังนั้นหยูชีจึงขอร้องอ้อนวอนให้เธอสวมกระโปรงสั้นสักครั้ง แม้ว่าเจียนอีหลิงจะไม่สูงแต่เธอก็ยังมีสัดส่วนร่างกายที่ดีเมื่อเธอสวมกระโปรงสั้นขาเธอก็ดู ตรงและยาว เมื่อเจียนอหลิงนั่งลงก็มีเสื้อคลุมหลายตัวสวมทับตัวเธอ หนึ่งจากจายหินเชิงหนึ่งจากหยูซีและอีกหนึ่งจากเจียนอยู่เจีย เสื้อเบลเซอร์ทั้งหมดในทีมอยู่บนตัวของเจียนอีหลิง สองชิ้นถูกวางไว้บนตักของเธอและตัวสุดท้ายคลุมร่างกายส่วนบนของเธอ อย่างไรก็ตามเสื้อเบลเซอร์ทั้ง3ตัวนั้นใหญ่เกินไปสำหรับเจียนอีหลิงสิ่งนี้ทำให้เจียนอีหลิงดูเล็กกว่าที่เป็นจริง เสื้อเบลเซอร์คลุมร่างกายเธอเกือบหมดราวกับว่าพวกเขาไม่สนใจต่อความจริงที่ว่าเธอยังคงสวมกางเกงเลกกิ้งสีผิวอยู่ใต้กระโปรงเธอ สมาชิกของทีมไอเมคาคว้าชัยชนะเหลือบริษัทมองไปที่เขียนหลองพวกเขาส่ายหน้าและมีสิ้นน้าท่าทางขับค้อน จอมอหังการแต่งตัวไม่เหมือนมาเล่นกีฬาอีสปอร์ตดูเหมือนว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์มากกว่า ดูเหมือนว่าพวกเขาวางแผนที่จะใช้เงินเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ZERG INVASION เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากมายเหลือเกินการแข่งขันจะออกอากาศบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหลักทั้งหมด ชายคนหนึ่งหันหน้ากระซิบกับเพื่อนร่วมทีมว่านายสตะว่าพวกเขาจะถูกชาวเน็ตสาปแช่งหรือเปล่าฉันได้ยินมาว่าพวกเขาโดนเจ็บมาเยอะบนอินเทอร์เน็ตทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้พวก เขาชอบโดนด่าหรือไงกัน นายไม่รู้เรื่องนั้นเหรอทุกวันนี้ถ้าถูกคนด่ามากพอ คนนั้นก็จะกลายเป็นที่รู้จักได้ในตอนแรกพวกเขาวางแผนที่จะใช้วิธีแบบนั้นเพื่อดึงดูดความสนใจ ด้วยวิธีนี้พวกเขาก็ได้รับความนิยมนั่นแหละคือจุดประสงค์สูงสุด ชายผู้ถามคำถามอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าเขาไม่เข้าใจการกระทำดังกล่าวเลย ตอนที่ 407 ความขัดแย้ง เจ้าหน้าที่บนเวทียังคงอธิบายขั้นตอนการแข่งขันต่อไป เมื่อเจียนอีหลิงได้ยินชื่อไล่เมคาคว้าชัยชนะเธอก็เหลือบริษัทมองไปที่ใจหวินเชิง จากนั้นเธอก็เหลือบริษัทมองไปยังสมาชิก4คนของทีมนั้น เมื่อเห็นการกระทำนี้ใจหวินเชิงที่ถามเธอว่าเธอกำลังดูอะไรอยู่ ฉันต้องการดูว่าใครใน4คนนั้นที่กำลังไล่ล่านายอยู่ ชื่อไล่เมมาคว้าชัยชนะนั้นมาจากชื่อของใจหวินเชิง ใจหวินเชิง จากนั้นเขาก็พูดว่าไม่ต้องสนใจพวกเขาเจ้านายของทีมก็แค่เบื่อ หลังจากการแนะนำแล้วทุกคนก็ออกจากสถานที่จัดงานยูซีบังเอิญสะดุดเก้าอี้ทำให้เขาชนเข้ากับคนข้างๆยูซีขอโทษคนที่เขาชนอย่างเร่งรีบแย่แล้วต้องขอโทษด้วยที่ชนนะ ผู้ชายที่ยูซีชนเป็นชายหนุ่มอายุ 20 เขาไม่สูงมากและมีรูปร่างผอมเขามีแก้มตอบและตาตี่ซึ่งดูเหมือนเป็นตาสามเหลี่ยมเล็กน้อยเช่นกัน ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ตอบอย่างสุภาพต่อยูชีถ้านายรู้ว่าจะต้องเสียใจที่ไม่ควรมาตั้งแต่แรก จากนั้นเขาก็หันหน้าและเดินจากไปตัวยอท่าทางรังเกียจดูเหมือนว่าเขาจะพูดกับยูซีอีกคำหนึ่งดูเหมือนจะเป็นการดูถูกยูซี ยูซีไม่ได้โง่เขาเข้าใจความหมายของอีกฝ่าย ดังนั้นเขาจึงเดินไปตรงหน้าเพื่อหยุดชายคนนั้น ฉันขอโทษที่ชนนายแต่อย่างไรก็ตาม นายผิดที่พูดแบบนี้โดยไม่มีหลักฐานนายไม่ควรเยาะเย้ยคนอื่นดังนั้นนายจำเป็นต้องขอโทษฉันด้วย ฉันพูดอะไรหรือฉันแค่พูดประชดประชันอะไรทำนองนั้นมีอะไรผิดไปกับสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไปหรือฉันคิดเพียงแค่ว่านายมีจิตสำนึกต่ำและไม่ค่อยรู้สึกผิดไม่ใช่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับนาย ชายคนนั้นปฏิเสธที่จะยอมรับการเสียดสีที่อยู่ในคำพูดเขา จากนั้นเขาก็เรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผู้เล่นจากทีมอื่นกำลังหาเรื่องชกต่อยฝากดูแลด้วยนะครับรปภ.รีบวิ่งเข้ามาผู้เล่นคนอื่นๆที่กำลังจะออกจากสถานที่นั้นก็จึงต้องหยุดชะงัก ทีมจากประเทศอื่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรก็ตามผู้เล่นในประเทศทุกคนรู้ว่ามีการพูดคุยกันทางอินเทอร์เน็ตอย่างไรในช่วง2วันที่ผ่านมา มีคนจำนวนมากที่ไม่พอใจกับทีมที่ชื่อจอมหังการทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาจ่ายเงินเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน คนอื่นๆประสบความสำเร็จในการแข่งขันโดยใช้ความสามารถและทักษะของตนเองอย่างไรก็ตามมีบางทีมที่ทำผิดกฎพวกเขาใช้เงินเพียงเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน แต่เกียรติยศในการเข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวมีความสำคัญมากมายสำหรับคนที่เหลือ บางคนจำชายที่ยูซีกำลังโต้เถียงด้วยได้เขาเป็นคนจากพึ่งพาผู้อื่น ว่ากันว่าสมาชิกของพึ่งพาผู้อื่นนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอีกทีมหนึ่งที่ชื่อทีมนักเลงน่าเสียดายที่ระหว่างการแข่งขันออนไลน์ทีมนักเลงจบลงในอันดับที่ 21 ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันออฟไลน์ ดังนั้นจึงมีการคาดเดาในหมู่ผู้เล่นว่าสมาชิกของพึ่งพาผู้อื่นไม่พอใจกับสถานการณ์ ยูซีต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนเอาละพูดให้ชัดเจนหมายความว่ายังไงที่ว่าถ้ารู้ว่าจะต้องเสียใจก็ไม่ควรมาตั้งแต่แรก มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากบางคนควรจะรู้ว่าฉันหมายถึงอะไรพวกเขาควรนึกถึงวิธีการที่พวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบในการแข่งขันมาตั้งแต่แรก ถ้านายไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมาตั้งแต่แรกนายจะสนใจที่ฉันพูดไปทำไมทำไมนายถึงทำราวกับว่านายพร้อมที่จะต่อสู้กับใครสักคนเพียงเพราะคนอื่นพูดไม่กี่คำยูซีหงุดหงิดแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีทักษะเท่าสมาชิกคนอื่นๆในทีมแต่เขาก็ฝึกฝนมามากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาก็มีพรสวรรค์และทักษะแล้วทำไมผู้ชายคนนั้นถึงต้องพูดแบบนั้น ยูซีได้รวบรวมความคิดเห็นเหล่านั้นทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ตเขาไม่สามารถโต้เถียงกับทุกคน อย่างไรก็ตามหยูซีไม่สามารถทนต่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่ทำท่าทางรังเกียจเขาแบบนั้น นายหมายความว่าอย่างไรกับคำความรู้สึกผิดชอบชั่วดีถุยตามที่คาดไว้ไม่มีคำพูดดีๆจากพวกขยะสังคมยูซีถมน้ำลายออกมาเขาโกรธมากจนกระทั่งเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้ชายคนอื่น ตอนที่ 408 มาดูกันว่าใครถูกเมื่อเราแข่งขัน เจียนอยู่เจียรีบดึงหยุกสับอย่าหุนหันพลันแล่นหากในต่อยใครสักคนด้วยความใจร้อนเราจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน หากยูซีตัดสินใจต่อยใครสักคนนั่นจะทำให้พวกเขาถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันสิ่งที่ได้ไม่เท่ากับการสูญเสียในสถานการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามหมูยังโกรธจัดเขาไม่ฟังคำพูดของเจียนอยู่เจียเขายังคงมีสีหน้าว่าเขาอยากจะชัดกับใครสักคน เจียนอีหลิงก้าวไปตรงหน้าและหยุดอยู่ชีไว้เธอหยุดเขาไม่ให้ก้าวต่อไป ในเวลาเดียวกันเสียงเธอก็เยือกเย็นและเด็ดขาดขณะที่เธอพูดกับสมาชิกในทีมของพึ่งพาผู้อื่น มาดูกันว่าใครถูกเมื่อเราแข่งกันผู้แพ้ต้องขอโทษในที่สาธารณะและยอมรับความผิดพลาดของตนเอง ไม่มีอะไรผิดปกติกับสิ่งที่เจียนอีหลิงพูด อย่างไรก็ตามคนที่พูดคำพูดนั้น เธอไม่ได้ดูเข้มแข็งเลย เสียงเธอนุ่มนวลและไร้เดียงสาเธอมาที่นี่เพื่อขู่ใครจริงๆเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้บางคนในฝูงชนถึงกับหัวเราะ ใจหวีเชิ่งหลีตาลงครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็เดินไปข้างหน้าและยืนอยู่ข้างๆเจียนอีหลิงสายตาเขาเต็มไปด้วยการเหยียดหยาม มีใครมีปัญหากับสิ่งที่พูดมาบ้างไหมใจหวีเชิ่งคำรามสายตาเขากวาดมองไปยังฝูงชนที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา บอดี้การ์ดของใจหวีเชิ่งที่ก้าวไปข้างหน้าจากจุดที่พวกเขายืนอยู่ในตอนแรกเช่นกัน คำพูดของเด็กสาวฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกอย่างไรก็ตามคำพูดของชายคนนี้ไม่ใช่เรื่องตลก ดวงตาเขาเป็นชาและหยิ่งผยองมีความหนาวเนียบน่าหวาดกลัวในตัวคนที่ก้าวออกมาเช่นกัน สีหน้าของผู้คนเปลี่ยนไปทันทีไม่มีใครตอบคำถามของจายหวีเชิ่ง จากนั้นจายหวีเชิ่งก็หันหน้าไปแล้วพูดกับเจี้ยนอีหลิงที่อยู่ข้างๆตัวว่าพวกเขาทั้งหมดตกลงเราจะตัดสินคะแนนกับพวกเขาหลังการแข่งขัน แม้ว่าคนเหล่านั้นจะยังไม่ตอบแต่จายหวีเชิ่งได้ตอบแทนพวกเขาแล้ว จากนั้นเจียนอีหลิงก็เรียกหยูซีซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธออย่าเถียงกับพวกนี้เลยมันไม่คุ้มค่ากลับกันเถอะ น้ำเสียงเธอฟังดูคล้ายกับคำสั่ง หยูซีรู้สึกถึงความกล้าได้กล้าเสียและความเด็ดเดี่ยวในเสียงของเธอ หลังจากนั้นสุดท้ายหยูซีก็เยือกเย็นลงเขาตระหนักว่ามันไม่คุ้มค่าจริงๆดังนั้นทั้งสี่คนจึงออกจากสถานที่จัดงานพวกเขาไม่สนใจคนรอบข้าง ในไม่ช้าเจียนอีหลิงและพวกของเธอก็จากไปจนหมดสิ้น ผู้ชายที่เพิ่งได้รับความตกใจจากใจหวีเชิงสาบแข่งว่าเชี่ยววาวนั่นเป็นเรื่องเยี่ยมมากที่มีเงินเขายังจ้างบอดี้การ์ดอีกด้วยสุดยอดจริงๆเพื่อนร่วมทีมพยายามทำให้เขาเยือกเย็นลืมมันไปเถอะอย่าลดระดับตัวเองให้ต่ำลงเท่ากับพวกนั้นมาดูกันดีกว่าว่าพวกนั้นจะเล่นได้ดีแค่ไหนเมื่อเราเจอทีมนั้นก็ให้ย้ำให้เละไปเลย เราจะได้แก้แค้นไปด้วยในตัว วันแรกของการแข่งขันออฟไลน์เป็นการแข่งขันระหว่างจอมหังการกับทีมต่างประเทศ เมื่อทีมต่างชาติเล่นในทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ผู้เล่นคนหนึ่งของพวกเขาได้ไลฟ์สดอยู่และด้วยเหตุนี้ชาวเน็ตจำนวนมากจึงได้เห็นจุดแข็งของทีมต่างชาติมาก่อนแล้ว นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อในทีมต่างชาติคนเหล่านั้นรู้สึกว่าทีมต่างชาติมีศักยภาพที่จะชนะการแข่งขันทั้งหมด แมตช์ของพวกเขากับทีมที่จ่ายเงินเพื่อได้ตำแหน่งนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแมตช์ที่ดีในการชมเสมอไปอย่างไรก็ตามมันจะเป็นแมตช์ที่สนุกอย่างแน่นอน อัตราต่อรองบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอยู่ที่ 10-1 แล้วก่อนที่ทีมจะออกมาสตรีมสดก็เต็มไปด้วยความคิดเห็น ว้าวพวกเขาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งตั้งแต่วันแรกงานนี้สนุกแน่ ฉันตั้งตารอการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พยายามเกลียดพวกเขาไว้ยิ่งพวกนายเกลียดพวกเขามากเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเท่านั้นพวกเขาจะยิ่งภูมิใจในตัวเอง คนพวกนั้นไร้ยางอายเหลือเกินพวกเขาไม่สนใจรับผิดชอบหรือจะถูกด่าพวกเขาแค่อยากให้ทุกคนรู้จัก ฉันต้องสาปแช่งพวกนั้นฉันใช้เวลา1 เดือนเพื่อให้ได้ตำแหน่งในทัวร์นาเมนต์นี้ทำไมฉันจะไม่สาปแช่งผู้เล่นพวกนั้นล่ะพวกเขาไม่มีทักษะอะไรเลย และตอนนี้พวกเขากำลังจะแข่งขันกับทีมต่างชาติพวกเขาพยายามจะทำให้ประเทศของเราอับอายหรือไง ตอนที่ 409 เด็กหญิงตัวเล็กเล่นวิดีโอเกมด้วยเหรอ ทั้งสองทีมเริ่มเข้าสู่สถานที่จัดงาน สมาชิก4 คนของทีมจอมหังการปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชม ชุดทีมของพวกเขาคล้ายกับชุดนักเรียนมัธยมปลายของเกาหลีเจียนอีหลิงยังคงใส่กระโปรงผลีดของเธอตั้งแต่เมื่อวาน ใจหวีเชิงเจียนอีหลิงเจียนอยู่เจียและอยู่ซีต่างก็ดูดีมากมายรูปลักษณ์ของพวกเขาดึงดูดสายตาผู้ชมได้มากมาย ผู้ฟังบางคนโต้ตอบด้วยความกระตือรือร้นและตื่นเต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสาวๆหลายคนที่ส่งเสียงว้าว ในขณะเดียวกันก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมออนไลน์ที่กำลังรับชมผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสด ว้าวพวกเขาหล่อมากฉันน้ำลายสอ ว้าวใครเป็นผู้ชายคนไหนที่เดินนำหน้านะถึงหน้าจะเย็นชาอยู่บ้างแต่ก็ช่างหล่อเหลานี่เป็นแมตช์ของดาราหรืออะไรนะพวกนั้นหรือเปล่า ตอนแรกที่ฉันเห็นรูปถ่ายฉันคิดว่าพวกมันถูกรีทัชเพื่อให้สมาชิกในทีมดูสวยหรือหล่อขึ้นแต่ตอนนี้เขาหล่อมากเหลือเกินจริงๆเด็กหญิงน้อยนั้นก็ช่างน่ารักจังฉันคิดว่าฉันเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อนนะ ใช่ฉันคิดว่าเธอก็ดูคุ้นเคยเหมือนกันในรูปก่อนหน้านี้ฉันเห็นแต่ใบหน้าเธอเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ฉันรู้สึกว่าเธอดูเหมือนน้องสาวของเซี่ยหมินอยู่น้องสาวของเหล่าไอดอลบอยกรุ๊ปจูปีเตอร์ ทั้งสี่คนยังคงได้รับการยกย่องจากการปรากฏตัวของพวกเขาอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ทำให้หลายคนอารมณ์เสียมากขึ้น นี่คือกีฬาอีสปอร์ตเราไม่ได้เปรียบเทียบใบหน้าที่นี้ถ้าสนใจจะมองหน้าคนก็ไปที่อื่นกันซะ ใช่นี่ควรจะเป็นเกมการแข่งขันตอนนี้บรรยากาศแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงถ้าพวกนายอยากจะไล่ตามดาราก็ไปที่วงการบันเทิงสิ ตอนแรกผู้คนจะมองดูรูปร่างหน้าตาในวงการบันเทิงดูเหมือนว่าเทรนด์ได้เปลี่ยนไปเป็นวงการกีฬาอีสปอร์ตแล้วเหรอนั่นยอมไม่ได้ พวกผู้หญิงไร้สมองและมีแต่รักหมดใจพวกเธออยากจะกระโดดใส่คนพวกนั้นรู้อาเจียน แยกคนเหล่านั้นบรรลุเป้าหมายแล้วเพียงเพราะพวกเขาหน้าตาดีและมีเงินอยู่บ้างพวกเขาจงมีโอกาสได้โชว์หน้าตาต่อหน้าฝูงชนและตอนนี้พวกเขาก็ดึงดูดแฟนๆที่ไร้สมองและคลั่งรัก แล้วก็ได้รับความนิยมอีกด้วยกลยุทธ์นี้ ในไม่ช้าคำถิ่นด่าก็ท่วมท้นเสียงที่ยกย่องทีมในเรื่องหน้าตาพวกเขา โม่ชีวินก็นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของเธอเช่นกัน เมื่อเธอเห็นเจียนอีหลิงตรงกลางหน้าจอสายตาของโม่ชีวินก็เต็มไปด้วยความรังเกียจ ในรายการเรียลลิตี้เจียนอีหลิงได้ขโมยจุดสนใจไป เธอมีแผนที่จะอวดตัวในการแข่งขันเซิร์ INVASION ด้วยหรือเปล่า โม่ชีวินเปิดแอปขึ้นมาบันทึกการแชทก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่าเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับทีมจอมหังการราวกับว่าเธอได้ขอให้อีกฝ่ายหนึ่งแจ้งให้กับสาธารณชนทั่วไปว่าโจมหังการ ได้ซื้อตำแหน่งของพวกเขาในการแข่งขัน โม่ชีวินส่งเงินจำนวนหนึ่งให้บุคคลนั้นนอกจากนี้ก็ยังมีข้อความที่มาพร้อมกับเงินจำนวนนั้นดำเนินการต่อในสิ่งที่เกิดขึ้นในสตรีมสดตอนนี้โฟกัสที่เจียนอีหลิง ได้ไม่มีปัญหารับรองว่าจะทำให้เธอพอใจ จากนั้นโม่ชีวินได้เปลี่ยนหน้ากลับไปที่สตรีมสด ไม่นานหลังจากนั้นก็มีข้อความจำนวนมากที่เล็งเป้าหมายไปที่การต่อต้านเจียนอีหลิง มีบางคนเรียกเธอว่าไร้ยางอายและบางคนบอกว่าเธอไร้ยางอายเพราะอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้ชายความคิดเห็นบางส่วนก็มุ่งเป้าไปที่ชุดที่เธอใส่ ท่ามกลางความคิดเห็นทั้งหมดนี้ผู้เล่นจากทั้งสองทีมก็ได้รับการแนะนำ ภายใต้การจับตามองของผู้ตัดสินและผู้ชมผู้เล่นจากทั้งสองทีมเข้าที่นั่งและเข้าสู่ระบบเกม ต้องปรับที่นั่งของเจียนอีหลิงชั่วระยะหนึ่งก่อนเธอจึงจะสามารถนั่งได้พอดี จากนั้นเกมก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ทั้งสองทีมเข้าสู่แผนที่ ได้แสดงขึ้นบนหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยเช่นกัน นอกจากแผนที่แล้วยังมีหน้าจอขนาดเล็กอีก8หน้าจอที่แสดงมุมมองของผู้เล่นแต่ละคน ในเวลานี้ทุกคนจ้องไปที่มุมมองของเจียนอีหลิง ไปเลยความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น ฉันรู้สึกว่าวันนี้เราจะมีแมตช์สนุกๆให้ดูฉันพร้อมบันทึกแล้ว ตอนที่ 410 พี่หญิงใหญ่ที่ทั้งสวยทั้งหน้าทนุถนอมตบหน้าทุกคน 1. มาดูการเล่นเกมที่มหัศจรรย์ของเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้กันฉันคิดว่าฉันสามารถบอกได้ว่าระดับการเล่นเกมที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ไหนจากการดูเธอ ใช่เด็กหญิงตัวเล็กๆต้องไม่รู้วิธีเล่นเกมเหล่านี้แม้แต่น้อยพวกเธอรู้แค่ว่าเสื้อผ้าแบบไหนดูดียิ่งกว่านั้นพวกเธอล้วนเก่งแค่น่ารักและขี้บ่นเท่านั้น ผู้ชมออนไลน์มักโพสต์ข้อความขณะดูสตรีมสด ในมุมมองของเจียนอีหลิงเธอควบคุมตัวละครโลลิของตนเองเดินไปรอบๆแผนที่ของเกม เธอก้าวร้าวเหลือเกินกับเส้นทางการเดินของเธอเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น เธอตรงไปที่ป่าไม่มีใครรู้ว่าป่ามีอันตรายอะไรบ้าง เพื่อนร่วมทีมของเธออยู่ห่างไกลจากเธอ มองที่เธอสิเธอกำลังมุ่งหน้าไปในป่าเธอไม่รู้แม้แต่พื้นฐานของการอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยช่างเป็นเรื่องตลกเธอจะอยู่ได้ไม่ถึง2 นาทีด้วยซ้ำใช่เธอไม่มีความตระหนักรู้เลยแม้แต่น้อยเธอมีความกล้าพอที่จะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์เช่นนี้ได้ยังไงโอพระเจ้าฉันไม่อยากแม้แต่จะมองเธอเลย ฉันว่าฉันเล่นได้ดีกว่าเธอนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอวางแผนจะเล่นด้วยการเล่นเกมระดับนั้นเลยเหรอตลกชะมัด อย่างไรก็ตามขณะที่ผู้ชมออนไลน์พิมพ์ข้อความพวกเขาค่อยๆตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติไป โอ้เดี๋ยวก่อนทำไมฉันถึงคิดว่าตำแหน่งของเธอไม่เลวเลยทีเดียว ใช่เธอดูไม่เป็นไรกับการวางตำแหน่งและเส้นทางฉันมีอาการประสาทหลอนงั้นเหรอ ขณะที่พวกเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้การแจ้งเตือนก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ การแจ้งเตือนการฆ่ามาจากผู้เล่นที่พวกเขาตั้งคำถามมากที่สุดเชียนอีหลิงได้แต้มสังหาร 360 ให้ตายสิเธอได้สินแล้ว สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมสินคือการได้ฆ่าศัตรูและได้แต้ม เดี๋ยวก่อนมันเป็นการ double kill เธอได้ฆ่าไป2ตัวพร้อมกัน เธอได้ฆ่าไปห่างกันไม่ถึง10วินาทีนั่นหมายความว่ามันเป็น double kill การฆ่า double คนหมายถึงจำนวนคะแนน2เท่า เธออาจโชคดีที่ฆ่าเซิร์กได้1ตัวแต่ถ้าเธอฆ่าเชิร์กได้2ตัวมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม นี่เป็นเรื่องที่ห่างไกลจากการคาดคะเนของชาวเน็ต ใครก็ได้บอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เด็กหญิงคนนั้นยิงเก่งเหลือเกินการฆ่าเมื่อกี้นั้นเป็น headshot โอ้พระเจ้าเธออยู่ในตำแหน่งที่ดีเช่นกันทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่กำลังหยอกล้อกับพวกเสิร์กอยู่ เดี๋ยวก่อนใครเหรอบอกว่าพวกเขาจ่ายเงินเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าเราเข้าใจข้อความผิดไป ทุกคนยังคงตกใจกับเจียนอีหลิง ในขณะนี้ก็มีการแจ้งเตือนอื่นปรากฏขึ้นเพื่อนร่วมทีมของเจียนอีหลิงได้ kill บ้าง นั่นเป็นจ่ายหวินเชิงเขาได้รับ triple kill แต้มคะแนนของจอมหังการเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทันที จากนั้นเจียนอีหลิงก็ยิง double kill อีกครั้ง ทั้งสองเดินไปตามทางของตัวเองเจียนอีหลิงและจ่ายหวินเชิงต่อสู้ตัวใครตัวมัน อันที่จริงแล้วดูเหมือนกับว่าพวกเขากำลังแข่งขันกันเอง สมาชิกอีก2คนที่เหลือของจอมหังการก็ได้สินเช่นเดียวกัน การแจ้งเตือนได้คิดของพวกเขายังคงปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ดังนั้นคะแนนของทีมของพวกเขาจึงเพิ่มขึ้นในอัตราที่ทั้งฝ่ายตรงข้ามและผู้ชมไม่คาดคิด อีกด้านหนึ่งทีมต่างชาติที่ทุกคนชื่นชอบได้แต้มน้อยกว่าจอมหังการ เกิดอะไรขึ้นใครช่วยอธิบายสถานการณ์ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ทีมนั้นไม่ได้หมายถึงทีมต่างชาติที่แข็งแกร่งหรอกเหรอแล้วการฆ่าฝ่ายเดียวอย่างสมบูรณ์แบบที่เราคาดไว้อยู่ไหนกัน ก็ตรงนั้นนั่นไงล่ะการฆ่าฝ่ายเดียวแต่ว่าเป็นทีมต่างชาติกำลังถูกฆ่า คนที่บอกว่าจอมหังการซื้อตำแหน่งในการแข่งขันอยู่ในหน้าในเจ็บไหม เดี๋ยวก่อนพล็อตเรื่องกลับกันหรือยังไงข่าวเป็นแค่ข่าวลืองั้นเหรอ ใครบอกว่าทีมนี้ซื้อตำแหน่งในการแข่งขันว่าออกมาเลยฉันจะสู้กับแกเอง อาฉันเป็นแฟนทีมนี้ทั้งหน้าตาและรูปแบบการเล่นของพวกเขานั้นสุดยอดทั้งคู่เลยไปเลยสู้ๆสนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้